สวัสดีครับ ข่าวลึกปมลับ กลับมาพบกับคุณผู้ชม วันนี้เรามาพูดถึงนโยบายพร้อมเพย์ เป็นนโยบายโอนจ่ายทางการเงินผ่านธนาคาร โดยเปลี่ยนจากระบบ เก่าที่ใช้หมายเลข บัญชีแบงก์ จะเปลี่ยนมาเป็นใช้หมายเลข สิบสาม หลักของบัตรประชาชน หรือหมายเลขโทรศัพท์แทน ขณะนี้เกิดความวุ่นวายและโกลาหลในแวดวงของข้าราชการทุกระดับ เพราะว่าข้าราชการ ได้รับการบังคับจากรัฐบาลให้เปิดบัญชีแล้วผูกเข้ากับนโยบายพร้อมเพย์นี้ เพื่อที่จะให้เป็นบัญชีเดียวในการรับเงินในรูปแบบต่างๆ ที่กระทรวงการคลังจะจ่ายมายังข้าราชการทุกระดับ แต่เมื่อมีการแนะนำหรือบังคับให้ใช้นโยบายนี้ก็เกิดปัญหา เกิดปัญหาว่าข้าราชการต่างๆ ไม่มีความมั่นใจว่าบัญชีที่ผูกติดกับนโยบายพร้อมเพย์จะมีความปลอดภัยจะไม่เสี่ยงต่อการถูกโจรกรรมทางการเงิน ซึ่งหลายคนเห็นว่า ขณะนี้ แบงก์ยังไม่รับผิดชอบที่ จะ ชดใช้ค่าเสียหายต่างๆ ถ้าหากเกิดมีการ โจรกรรมหรือแฮ็กเข้าไปในบัญชีแล้วเอาเงินนั้นออกไป เพราะแบงก์หลายแบงก์ได้ประกาศออกมาแล้วว่า ในข้อตกลงและระเบียบของแบงก์จะไม่รับผิดชอบใดๆ ที่เกิดขึ้นที่สร้างความเสียหายให้กับบัญชีในลักษณะนี้ ยกเว้นว่าจะเป็นเหตุจากความประมาทเลินเล่อหรือเจ้าหน้าที่แบงก์ทุจริตเท่านั้นแบงก์ถึงจะรับผิดชอบ ประเด็นที่ข้าราชการวิพากษ์วิจารณ์กันมากในแง่ความไม่มั่นใจว่าถ้าใช้ระบบบัตรประชาชนแล้วจะเกิดความปลอดภัยมั่นคงกับบัญชีของเขา ก็เนื่องมาจากว่ามีข้อมูลว่า ขณะนี้มีคนใช้บัตรประชาชนร่วมกันในหมายเลข สิบสาม หลักเบอร์เดียวกัน ทั้งหมดมีอยู่ สามร้อย คู่หรือ หกร้อย คน ถ้าเกิดว่ามีมากกว่านี้ก็จะวุ่นวายไปกันใหญ่ แล้วก็ การซ้ำกันของตัวเลขบัตรประชาชนก็จะเกิดปัญหาในการที่จะเข้ามา โจรกรรมเงินหรือลักขโมยเงินไปจากบัญชีอีกคนหนึ่งได้ นอกจากนั้นก็ยังมีปัญหาบัตรประชาชนปลอมกันเกิดขึ้นมาก โดยเฉพาะพระภิกษุสงฆ์ที่ไปบวชอยู่ในวัดก็จะพักการใช้บัตรประชาชน เจ้าที่ของรัฐ ตามอำเภอต่างๆก็จะนำบัตรประชาชนของพระมาปลอม ให้กับ คนต่างด้าวไปใช้ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องการ แฮ็กเข้ามาหรือเจาะเข้ามา เอาเงินในบัญชีของอีกคนหนึ่งไป นโยบายนี้อาจจะเป็นนโยบายที่ดีเพื่อขับเคลื่อน ระบบเศรษฐกิจดิจิทัลต่อไป แต่ความพร้อมของไทยมีหรือยัง ก็ยังไม่มีคำตอบ เนื่องจากว่าขณะนี้ ระบบการ ตรวจสอบและก็รักษาความปลอดภัยของ ระบบคอมพิวเตอร์ของประเทศไทยยังล้าหลังทั้งเรื่องเทคโนโลยีและก็เรื่องบุคลากร ย่อมแน่นอนว่าบรรดาแฮกเกอร์จากทั่วโลกและพวกโจรทางคอมพิวเตอร์ ย่อมเห็นข้อมูลของความอ่อนแอ ของระบบคอมพิวเตอร์ไทยตรงนี้อยู่แล้ว และก็ไทยก็จะเป็นแหล่งชุมนุมของคนเหล่านี้ ถ้าหากมีการเปิดใช้ระบบพร้อมเพย์กันอย่างกว้างขวาง การที่ข้าราชการต่างๆหวั่นไหวต่อเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ถูกต้อง เพราะว่าการทดสอบในการทำ cyber war ของธนาคารแห่งหนึ่งในประเทศไทยผ่านมาเมื่อเร็วๆนี้โดยจ้าง คณะวิศวกรทาง คอมพิวเตอร์มาทดสอบสร้างสงครามกันใน ระบบคอมพิวเตอร์ ปรากฏว่าทาง แบงก์ของไทยไม่สามารถที่จะป้องกันคนที่เข้ามาโจมตีได้ถูกเจาะจนพรุน ดังนั้นข้อมูลนี้จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมแบงก์ถึงได้ออกข้อตกลงและระเบียบออกมาว่าถ้าเกิดความเสียหายถูกโจรกรรมไปทางคอมพิวเตอร์แล้ว แบงก์จะไม่รับผิดชอบ นโยบายในการโอนถ่ายเงินทางระบบพร้อมเพย์เป็นนโยบายที่ดีและทันสมัย แต่เมืองไทยยังไม่มีความพร้อมที่จะทำเต็มรูปแบบ รัฐบาลควรที่จะทบทวนเรื่องนี้ก่อนที่จะเป็นปัญหาบานปลายต่อไป ข่าวลึกปมลับ วันนี้จบเพียงแค่นี้จะกลับมาพบกับคุณผู้ชมทางช่อง News One วันนี้ขอลาไปก่อนครับ